สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววีโก้นะครับรถบ้านที่สวยเดิมๆเลยหนึ่งคันนะครับเป็นวีโก้สี่ประตูในโฉมตัว G นะครับปี สองพันแปด นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง สองจุดห้า ด้วยนะถือว่ายอดนิยมและยอดฮิตมากๆ เอฟ ซี Fanpage ถามผมเยอะมากนะครับสำหรับวีโก้ในโฉมนี้นะที่เป็น สองจุดห้า G ที่ไม่ใช่ สามพัน นะครับ คือเอาง่ายๆนะครับว่าตอนนี้คนนิยมเล่น สองจุดห้า จี เยอะมากนะครับ เยอะกว่า สามพัน จี อีก โดยเฉพาะคันนี้นะครับ ได้ความเดิมบางมากๆนะครับ เป็นรถเดิมบางๆ อย่างนี้เลยครับ เป็นรถบ้านๆนะครับ ผมมองว่าคือส่วนตัวนะครับ เดินดูไปแล้วรอบนึงนะครับ ผมมองว่ารถเขาดูแลค่อนข้างดีนะครับสำหรับคันนี้ได้ความบางมากๆสำหรับเนื้อสีภายนอกนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮูดนะครับ คือเดิมโรงงานนะครับ แก้ม เดิมบางๆอย่างนี้เลยครับนี่ทางด้านประตู แต่ว่าตรงนี้มันจะมีรอยข่วนตีนแมวเล็กน้อยนะครับนี่ครับนิดหน่อยนะครับ ในกล้องอาจจะไม่ชัดมากนะครับ แต่ว่าสายตาเนี่ยตรงนี้ผมมองเห็นนะครับ ก็จะมีรอยข่วนนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ แต่ข้อดีนะครับคือมันได้ความบางของรถคันนี้ไปนะครับ นี่ด้านหลัง บางอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีรอยข่วนอย่างเงี้ยครับ ขัดน่าจะจางลงเยอะนะครับสำหรับตรงนี้เนาะค่อนข้างสวยและบางนะสำหรับผมส่วนตัวมองว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยฮะ ข้อดีคือมันได้ความบางของตัวรถนะครับเนี่ยรอบคันเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับโอเคเลยนะครับ อย่างนี้ บางทั้งคันจริงๆนะครับเนี่ยครับแก้มขวาก็บางนะครับบางทั้งคันไม่มีขยับเลยนะน็อตไม่มีขยับสักจุดเลยนะครับจากที่ผมลองเอ่อเช็คไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ ดูพร้อมมากๆดูสะอาดเหลือเกินนะครับสำหรับคันนี้ทางด้านภายในคันนี้นะครับเรียกว่าสะอาดมากๆและมีความเดิมมากๆนะครับพร้อมจัดๆเลยนะครับนี่ฮะ คอนโซลหน้านะครับคอนโซลกลางอย่างนี้เลยนะครับแผงประตู นะครับตำหนิเบาะขาดไม่มีอันนี้คือรอยเปื้อนที่ผมทำเองนะครับ <laughs> อันนี้มือผมไม่โดนนะมันเปื้อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปแจ้งเจ้าของเขาให้เขาซักล้างให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างนี้เลยพวกระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างปรับได้หมดเลยนะผม test ให้แล้วนะครับอันนี้คือถือว่าพร้อมจัดๆก็ดูดีอยู่นะครับสำหรับภายในไม่มีตำหนิอะไรทางด้านห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ตามนี้นะครับดูสิ สวยมากนะครับแล้วก็มีความเดิมมากๆนะครับดูเบาะสิฮะ ข้างหลังไม่มีขาดเลยนะครับแผงประตูด้านนั้นก็สวยรถค่อนข้างสะอาดนะครับดูสิครับ ดูดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้เนาะโอ้โหถือว่า ส่วนตัวผมมองนะครับแล้วราคาเนี้ยมันไม่ได้แรงนะครับราคาแค่ สองแสนหกหมื่นกับห้าพัน บาทราคาเนี่ยผมยังไม่ได้ต่อรองกับทางเจ้าของเลยนะครับถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าตลาดพอสมควรเพราะว่าราคาตลาดถ้าเป็นโฉมนี้สเปคนี้ส่วนใหญ่ก็จะขายกันอยู่ประมาณน่าจะมีสัก สามแสน ต้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเป็น Smart Cab โฉมแรกอย่างปีศูนย์แปดเนี่ยก็ขายกัน สองแสน ปลายแล้วนะครับแต่คันนี้เนี่ยพอบอกราคาผมมาปุ๊บเนี่ยผมรีบมารีวิวเลยทันทีนะครับผมหวังว่า เอฟ ซี Fanpage ที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับคันนี้ทางด้านนี้นะครับตะเข็บเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ฮะโอ้โหแกะยากอยู่เหมือนกันนะครับนี่ สวยมากนะครับ เดิมโรงงานนะครับรูดดูนะครับไม่มีการทำสีอันนี้เป็นรอยเปื้อนหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเป็นคราบเปื้อนนะครับถูออกอยู่นะครับนี่ล้างออกอยู่ด้วยความที่รถเขาอ่าไม่ได้ล้างนะก่อนที่จะมารีวิวนะครับประมาณนี้ก็จะมีคราบฝุ่นคราบดินโคลนอยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง ทางด้านนี้นะครับโอ้โหแกะยาก น่าจะยังไม่เคยแกะเลยมั้งครับเนี่ย สวยมากนะครับดูสิ โอ้โหสวยจัดนะครับตะเข็บ นี่คือตะเข็บเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีเคลมใดๆนะครับดูสิ สวยมากนะครับด้านนี้ก็สวยเดี๋ยวไปดูด้านนู้นนะครับสวยมากไม่มีตำหนินะครับแผงประตูโอเคไม่บวมนะครับเดี๋ยวแกะตรงนี้ดูนิดนึง โอ้โหแกะยากมากนะครับดูสิฮะ อย่างนี้เลยนะครับตะเข็บสวยจัดๆเลยนะครับคือเดิมโรงงานมากนะครับแกะค่อนข้างยากนะครับด้านหลังโอเคตามนี้ นะครับผมมองว่าได้เดิมจริงๆนะคันนี้ถ้าใคร มองหาเอาไว้ใช้งานผมการันตีให้ได้เลยนะครับกล้าการันตีเลยนะครับว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับโดยสภาพรถ ประมาณอย่างนี้นะถ้าเกิดนับเฉพาะภายนอกภายในณตอนนี้นะครับผมมองว่าใครที่หารถเดิมๆเอามาใช้งานผมมองว่าคันนี้ค่อนข้างคุ้มและค่อนข้างสวยนะซุ้มซอกตัวเครื่องยนต์นะครับ ดูดีอยู่นะครับ โอ้นี่ขนาดไม่ได้ล้างนะถ้าล้างผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้เยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเช็คตรงนี้นิดนึงกันเหนียวนะครับน็อตแก้มเดิมไม่มีขยับเลยนะครับตามนี้นะครับ ด้วยความบางอย่างนี้นะฮะแล้วก็ mark นะครับ mark L ยังอยู่นะครับคานหน้าเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ นะครับยังอยู่หมดเลยนะครับ mark R ยังอยู่นะครับโอ้โหสวยมาก แก้มขวานะครับน็อตเดิมไม่มีขยับ บางแบบนี้เลยตามนี้นะครับส่วนทั้งด้านฝากระโปรง อ๋อเหมือนมีรอยแกะนะครับเดี๋ยวผมหาตำหนิก่อนนะครับ ทางด้านนี้นะครับไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับอืม ตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยฮะตะเข็บเดิมหมดเลยแต่ว่าเหมือนมีรอยแกะฝากระโปรงผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บอ๋อนี่ฮะนี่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  นี่นะครับ เห็นเลยนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะสะกิดมาแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง โอ้โหอันนี้อย่าเรียกว่าตำหนิเลยนะครับถ้าขนาดนี้นะครับโดนแค่แบบดูครับเพราะว่าตะเข็บนี้ยังเดิมอยู่เลยเนี่ยนะฮะแต่ว่าตรงนี้นะครับมันก็จะมีรอยนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเช็คตรงนี้นิดนึง อย่างตรงนี้นะครับเนี่ยไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับไม่ถึงคานไม่อะไรเลยน่าจะเป็นแค่แบบไปสะกิดมานิดเดียวอ๋อนี่ครับเป็นรอยถลอกตรงนี้นิดเดียวนะครับนี่ ถือว่าโดนน้อยมากนะครับรถปีศูนย์แปดนะเก็บรักษามาขนาดนี้นะครับเราดูสิฮะ กันชนหน้ากระจังหน้าโอ้โหคือพร้อมอย่างนี้เลยแล้วไฟนะครับ ขาวสะอาดไม่มีเหลืองนะครับอันนี้คือไฟเดิมโรงงานของวีโก้แบบนี้เลย ถือว่าโอ้โหสวยจัดๆเลยนะครับคันนี้แล้วราคาอย่างได้เลยฮะ ดูดีนะคันนี้ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับมันก็จะมีคราบฝุ่นนะครับพวกคราบแดงๆแต่ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับสังเกตดูนะครับไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันแต่อย่างใดนะครับก็จะมีพวกคราบฝุ่นอย่างเดียวนะครับ ดูแล้วรถน่าจะใช้กับทางพวกทางฝุ่นทางลูกรังซะเยอะนะครับดูสิฮะเนี่ย นะครับแดงแป๊ดเลยนะครับนิ้วผมนะครับ <laughs> แต่โดยรวมนะครับถือว่าสวยอยู่นะครับเพราะตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับหัวหมูก็สะอาดเกลี้ยงๆอย่างนี้เลย ดูแล้วน่าจะปลอดภัยนะครับสันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับว่าสตาร์ทมาไม่มีไอแน่นอนนะครับควันไม่ไหลแน่นอนนะสำหรับคันนี้ไม่มีไอไม่มีละอองนะครับสำหรับวีโก้คันนี้ก็ตามความคาดหมายนะครับด้วยความที่สภาพเครื่องนะครับแล้วก็เสียงดังนุ่มขนาดนี้นะครับผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ที่เหลือนะครับเดี๋ยวไปลองขับนะครับแล้วก็เช็คเกี่ยวกับพวกช่วงล่างเบรกยางโช้คต่างๆกันนะครับแล้วก็มาสรุปอีกทีนึงว่าคันนี้น่าซื้อไหมนะครับจากที่ผมลองขับทางขรุขระดูนะครับพวกหลุมพวกบ่ออะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้ยินเสียงโช้ค ดังแต่อย่างใดนะครับถือว่ายังนุ่มให้ตัวดีพวงมาลัยค่อนข้างตึง นะครับมุมเลี้ยวคมมากนะครับโอ้โหถือว่า พร้อมใช้มากๆทีเดียวเลยนะสำหรับวีโก้คันนี้ดูแล้ว ค่อนข้างคุ้มนะครับส่วนตัวมองว่าใครที่หาอยู่นะผมยังย้ำนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะไม่ได้อวยหรืออะไรนะครับอันนี้คือจากที่รีวิวนะด้วยความที่นอกเดิมในเดิมนะครับแล้วเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับคลัตช์เกียร์โอ้โหยิ่งเกียร์นี่คือเข้าง่ายมากนะครับคลัตช์ก็ปกติจากที่ผมขับมาได้ประมาณหนึ่งนะครับผมขอสรุปอย่างนี้เลยนะครับสำหรับวีโก้สี่ประตู ปีศูนย์แปดตัว G คันนี้นะครับถ้าใครมองหาอยู่ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้นะครับกับราคาเท่านี้เนี่ยผมมองว่าไปได้แน่นอนนะครับภายนอกไม่มีตำหนิภายในไม่มีตำหนิเครื่องยนต์อัตราเร่งทุกอย่างปกติหมดเลยคลัตช์เกียร์นะครับเข้านุ่มๆผมไม่ได้อวยนะอันนี้ก็คือจากที่รีวิวจริงๆนะครับแล้วก็ตรงๆเลยนะครับผมมองว่าเจ้าของเนี่ย ดูแลแล้วก็ maintenance รถค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าพร้อมสุดๆนะครับใกล้เคียงรถเดิมโรงงานมากๆอ่ะผมไม่ได้อวยนะอันนี้คือเรื่องจริงเลยมุมเลี้ยวคมทุกอย่างพร้อมหมดแต่ว่าตำหนิตอนนี้ที่ผมเจอมีเรื่องเดียวเลยนะครับคือแอร์ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ก็เย็นอยู่เหมือนกันแต่มันไม่ฉ่ำมากก็ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่สนใจเผื่อจะซื้อคันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับทักท้วงเขาได้นะครับว่าแอร์มีการเก็บทำให้หรือยังนะครับถ้ายังไม่ทำนะครับก็ไปบี้ให้เขาลดราคาไปเลยนะครับแต่ถ้าทำแล้วก็ตามนั้นตามที่ผมรีวิวเพราะว่าคันนี้นะผมรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับตรงไปตรงมานะครับก็ตามนั้นเลยนะครับอยู่ที่ผู้ชมผู้ฟังเนี่ยพิจารณาอีกทีแต่ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับถ้าใครมองหาสเปคนี้อยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เนาะกระบะวีโก้สี่ประตูนะครับปีศูนย์แปดตัว G นะครับถ้าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องตำรารถหน่อยก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากนะครับถ้าไงคลิปนี้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ